เดี๋ยวมื้อนี้จะเอาเต่าไปปล่อยอีกนะครับ เหลืออยู่สองตัวครับ เต่าน้อย ประมาณฝ่ามือนะครับ ที่แรกได้มาสามตัวนะครับ แต่ว่าพ่อแม่เราขังไว้แล้วมันหลุดไปตัวหนึ่งนะครับ เหลือสองตัวนะครับ มื้อนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบสองสองห้าหานะครับ เดี๋ยวไปปล่อยเต่าเอาโชคเงินล้านกันนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อความหวังอีกมื้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยที่สาหนองสาคู่ใหญ่บังเก้านะครับ บรรยากาศรอบๆหนองสาคู่ใหญ่นะครับ นะครับ พอกำนันตำบลลำสอนเราก็เฮ็ด สวนย่อมนะครับ เอาไว้พักผ่อนนะครับเฮ็ดบรรยากาศดีๆนะครับ พอดีมื้อนี้เพิ่นมีงานอย่างนะครับเพิ่นก็เลยเปิดเครื่องนะครับ มีงานครับ แล้วก็มีตลาดนัดมาขายของนะครับเพราะว่าเป็นวันที่หนึ่งนะครับ นะครับ ที่สนามเดินหมาบ้านเฮานะครับซุมื้อก็เปลี่ยนไปหลายเพราะว่าเพิ่นก็เปลี่ยนเป็นสนามปูนไปเบิดแล้วนะครับ ง่ายนะครับ เราขายไข่นกกระทาทอดนะครับ ทุกเช้าครับ ทุกเช้าครับแต่ว่ายามมื้อแลงที่มาขายอยู่นี่ วันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เป็นตลาดคลองถมนะครับ มาอุดหนุนกันนะครับ
ตัวใหญ่ปะ
บ่ครับนี่ครับเป็นเต้าหน่อย
โอ้อนุโมทนาบุญนำ
ครับ ไปใส่รอบใส่หลงได้ก็เอามาปล่อยครับ
เนี่ยเอามีเลขพร้อมเท่านั้น
<laughs> เนี่ยครับ
เลขของเขาเขียนไว้
บ่ได้เขียนนะครับ
เป็นอย่างไร
เป็นแม่เขา
แม่เขาแต่
<laughs> ครับ
โอ
เนี่ยครับ
้
มาถึงหนองสาคู่ใหญ่หนองเก่าแล้วนะครับเนี่ยครับก็มาปล่อยหนองเต่านะครับ อนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ รับเงินล้านนะครับมื้อนี้รับเงินล้านนะครับตาดีได้ตาใบเสียนะครับ นะครับ ตัวแรกครับ ได้ ให้ร่ำให้รวยนะครับ ตัวที่สองครับ นะครับ ตัวแรกไปแล้วนะครับ ตัวที่สองครับ ตามไปแล้วครับ ฮอดบังยูเขาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ทันลอยไปนะครับ ตัวนี้ยังตื่นตื่นน้ำใหม่อยู่นะครับ นะครับ ไปแล้วครับ เขาจะลอยเขาฟังนะครับ เดี๋ยว <laughs> ปล่อยไปไกลๆเลยนะครับ ไปแล้วครับนะครับโชคๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับ รับเงินล้านกันทุกคนนะครับ ผมก็ซื้อไว้ใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายสี่โมงนะครับ มาลุ้นอีกครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
คุณพี่เขาด้วยนะครับ